สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะ ช่วงนี้นะครับ ก็วันนี้จะพามาชมอ่าบ้านควานนะครับ ที่พักของควานนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ที่ปางนะครับ ก็อันนี้จะเป็นบ้านควานที่พักในที่ปางนะครับ นอกด้านนอกก็มีนะครับผมอ่ะวันนี้เราก็จะมาพา เอฟ ซี นะครับมามาชมกันนะครับ บ้านควานแล้วก็ที่อยู่ของควานนะครับ นี่อันนี้เป็นบ้านของผมเองนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้อ้าวนะครับผมเนี่ยฮะก็ขายของนะครับนิดน้อยนะครับ ก็จะเป็นร้านขายของครับ ก็จะมีขนมอะไรอย่างเงี้ยครับ เด็กๆนะฮะแล้วก็ควานนะครับ หิวขนมขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขายนะครับ ผมก็เริ่มเพิ่งเพิ่งเริ่มขายนะครับ ไม่ได้ขายมานานนะครับ ผมเพิ่งเริ่มขายได้ไม่กี่วันเองนะครับ ผมก็อยากให้ชุมชนที่บ้านควานมีของกินนะครับ ผมก็เลยขายของนะครับ ก็เล็กน้อยครับกับแฟนนะครับ ให้แฟนเขาคอยดูแลนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะไปข้างบนหน่อยนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไป ไปหาแม่แป้นเราด้วยนะออสนะครับ มาเที่ยวชมที่ที่ปางเราครับ ช้างเราปิดปิดปางนะครับ และเราช้างเราอยู่ยังไงเป็นไงบ้างนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับนี่ครับก็จะฝากร้านด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมก็เป็นบ้านควานนะครับ ผมเอานะครับนี่ฮะบ้านควานนะครับ นี่อันนี้จะเป็นห้องแถวนะครับ อยู่ด้านล่างก็มีนะครับ นี่เราไปอยู่ข้างในหน่อยอ่านี่เป็นตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ ผมนี่มาชมหน่อยนี่ควานนี่ควานช้างแล้วก็ ตอนนี้กินข้าวกันอยู่
เฮ้ยไม่ใช่พวกน้ำพริก
<coughs> กินอะไรกันครับ
กินน้ำพริกค่ะ
กินข้าวครับนี่กับข้าวเราโอ้โหนะครับปลาเค็ม
เนี่ย ปลาเค็ม
ปลาเค็มนะครับพริกโอ้โหครับ
ห้องเปิดเสียงกันไหม
<coughs> อันนี้จะเป็นบ้านควานนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ควานแล้วก็ครอบครัวนะครับ กินข้าวกันอยู่นะครับ ผมนี่นะอบอุ่นมากนะครับ ผมโอเคเราไปกันต่อนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันบ้านควานเนี่ยครับ นี่นะฮะอ่านี่ดูต้องได้ดูหน่อยนะครับผมไปปอบวิดีโอไปอ่ะอ่ามาดูหน่อยนี่อันนี้จะเป็นบ้านของชายสวยผู้ดูแลพายหนึ่งของเรานี
ดูนะค่รับดูนะครับกิน
ข้าว
อ่าคุณยอนกินอะไรครับ
พริกนะครับ นี่มันลูกอมลูกอม
กินข้าวกันนะครับกินข้าวกันอยู่
มะขาม
นี่ดู
ประมาณได้
เอานะครับนี่นะ อันนี้กินข้าวกันเสร็จหรือยังเนี่ย
แก้ไม่เอาแก้ไม่เอาแก้ไม่กิน
อ่ะย้อน
อันนี้
แก้ตุ้มมาก
กินกินเสร็จแล้ว
กินเสร็จแล้วเนาะโอ้นะครับนี่อบอุ่นมากตอนเที่ยงวันนี้นะครับนี่ก็ได้เวลารับประทานอาหารกันนะครับผม
แก้แก้ แก้ตุ้มเหล่าเหรอ
บ้านควาญนะครับเป็นบ้านไม้นะครับโอ้น่าอยู่มากนะครับผม
นอกใจ
โอเคนะครับเราก็ ไปกันต่อนะครับ อ่าเรามาดูบ้านควาญเรียบร้อยแล้วนะครับสองข้างทางนี้จะเป็นบ้านควาญทั้งหมดเลยนะครับนี่ นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูช้างกันหน่อยนะครับจะเป็นโรงช้างนะครับ เอานะครับนี่รถหญ้านะครับรถหญ้ามาแล้วนะครับผม นี่จะเป็นหญ้าที่ ให้ช้างได้กินกันนะครับ หญ้าสวยมากนะครับผม อันนี้เป็นรถหญ้านะครับ อ่ะโอ้หญ้าสวยนะแล้วพี่ อันนี้หนักกี่ตันแล้วเนี่ยเอามาเนี่ย
ไอ้ท่านน่ะเหรอ
อ๋อ
วันนี้ร้อยสี่สิบก็ได้ตันห้า
พันตันห้าเนาะ
แม่พันห้าโล
ตันห้าโลโอเค พันห้านะครับพันห้ากิโลนะ โอเคนะนี่จะเป็นให้ช้างนะครับแต่ละเชือกนะครับ ก็จะได้สิบมัด สิบกว่ามัดนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นพายหนึ่งนะครับผมนี่ อ่ะโยนให้เขาหน่อยนะ โอเค โยนให้พายหนึ่งหน่อยนะครับ เขาจะได้ กินหญ้าหน่อย <coughs> พายหนึ่งครับเป็นช้างงายาวสวยนะ เอ้ย นี่ งาสวยยาวที่สุดที่ปางนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับเป็นพลายหนึ่งนะ นี่ไง ก็ไม่มีการปิดปางนะครับช่วงนี้ช้างเราก็ หลังจากเดินออกกำลังกายตอนเช้าก็มาผูกกินหญ้านะครับดื่มน้ำนะครับพาดื่มน้ำอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็มาผูกที่เดิมนะครับ นี่นะ นี่ครับผมก็อยู่ในโรงนะครับผม นี่ ตรงนี้จะลำบากหน่อยเมื่อก่อนนี้รถเคยผ่านได้ตอนนี้แฉะหมดเลยนะครับเข้าหน้าฝนก็ ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าพื้นที่ ปางของเรานะครับเป็นดินนะฮะ เมื่อโดนฝนมากๆเข้าก็จะ พื้นที่จะแฉะหน่อยนะครับ <coughs> อันนี้จะเป็น ท้องสีนะครับ ท้องสีอ้าววันนี้รู้สึกว่าน้ำเพชร ควานเอาไปกินหญ้าในป่าแล้วมั้งครับผม นี่ อ๋อกินหญ้าอยู่กินมีหญ้าอยู่นะท้องสีนะ <coughs> ท้องสีนะครับก็เป็นแม่ของน้ำเพชรนะครับผมฉลาดนะครับผมนี่ ไม่มีรางวัลให้ทองสีอ๋อ มีกล้วยนิดนึง อ่ะ แกะดิโอ้ยไม่ถึงนะครับ โอเคนะครับผมท้องสีนะครับ วันนี้เรามาทักทายท้องสีแล้วนะครับ ผมไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผม พากันไปเรื่อยๆหน่อยนะครับ ผม เดี๋ยวเราจะแวะไปหาพลายอ๊อดด้วยนะครับ แล้วก็ ช้างที่อยู่ที่ปางของเราทั้งหมดเลยนะครับ ก็ไม่หมดนะครับ ก็ อะไรที่อยู่ในโรงบ้างนอกโรงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นแม่มูลนะครับ ผม <coughs> คุณยายแม่มูล เนี่ยฮะอยู่ตรงนี้นะครับ เชือกเดียวเลยนะครับ อ้วนมากอายุเยอะอยู่นะครับ นี่ไง อ่ะคุณยาย อ่ะ เอาแล้วนะ กล้วยหนึ่งอันไม่มีไม่เยอะนะ นี่แหละหวีเดียวนะครับ มาทักทายเฉยๆนะครับ คุณยายแม่มูลนะครับ อายุก็ราวๆสักสี่สิบกว่าๆนี่แหละนะครับ ถือว่าอายุเยอะอยู่นะครับ เอานะครับ ลงไปด้านล่างหน่อยนะครับ ผมนี่จะเป็นพรทิพย์นะฮะ พังพรทิพย์ ครับก็อยู่ด้านล่างนะครับ กับ แม่คุณศึกนะครับนู่นไง แม่คุณศึกนะครับ แม่วันเพ็ญนะครับ ก็อยู่ด้านในนู่นนะครับ ผมนี่นะ ในโรงนี้ก็จะมีช้างอยู่ครบครับแต่ กลางวันหรือตอนเช้าควานก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ ผม อาจจะไปอยู่บนดอยนะครับ หรือ อ่า ข้างบนนะครับ ผม ที่ร้านแสดงเก่านะครับ มันจะเป็นสองข้างทางจะเป็นโรงช้างนะครับ ผม นี่เป็นมีนานะครับ ผมดูดิ นี่มีนานะครับ นี่ไงมีนา ควานสอนนะครับ ผู้ดูแล มีนาครับก่อน ครับยังลูก ครับยัง เสียง เสียงหน่อยค่ะ เสียงดีๆหน่อย เสียงค่าก่อน <laughs> เรามีกล้วยอันเดียวให้เขา นี่นะครับ ความน่ารักของช้างนะครับ ดูเขากินเก่งนะ มีนานะครับผม ผู้ดูแลคือคุณสอนนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นช้างโชว์ ช้างแสดงวาดรูปเก่งสวยนะครับ เชือกนี้ มีความสามารถสูงนะครับผม ก็อยู่ในโรงนะครับผม โอเคนะครับ ไปเรื่อยๆนะ สองข้างฝั่งนี้ก็จะมีออก้านะครับ นี่ พังออก้านะครับผม นี่ก็เป็นควาน ควานของโอ๊ะนะครับ พี่โอ๊ะของเรานะครับ เป็นควานผู้ดูแลนะครับผม นี่ ควานไม่อยู่แล้วตอนนี้นะ อันนี้เป็นทองสานะครับผม ทองสา นี่ฮะ ควานไปช่วยนะครับผม ผู้ดูแลนะ ทองสานะครับผม ไม่ค่อยชอบแม่แป้นเราเท่าไหร่นะเชือกนี้ อ่า เรามาดูเชือกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น พี่ช่วยดูแลนะครับ เชือกนี้นะ จะเป็น บุญเป้งนะครับผม นี่พังบุญเป้งนะครับผม อ่า นี่ครับ หลังคา มีหลังคานะครับ หลบแดดนะครับผม นี่ดูเขากินนะฮะ ก็บุญเป็งก็มีหางเด่นคือหางขาวนะครับ เป็นช้างพลายที่หางขาวนะครับ สวยนะ นี่ นี่นะครับผม โอเคครับไปกันต่อนะครับ นี่ด้านล่างก็จะเป็นบริเวณช้างอาบน้ำนะครับ นี่ก็จะเห็นรถจอดเห็นไหมครับ โรงโรงช้างอาบน้ำนะครับจะเป็นโรงนะครับผมโอเคเราไปกันต่อนะครับ วันนี้เราก็จะพาคนไปดูชมช้างกันนะครับ ช่วงที่เราปิดปางเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ ผมบ้านควานด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็ ให้เห็นหลากหลายอย่างนะครับ ผม ไปกันเลยนะครับ โอเคครับ เดินทางกันต่อนะครับ ผม นู่นไง ไปด้านในนะครับ ผมโอเคไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวแม่แป้นเราอยู่ด้านในนู่นนะมีโรงด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น จุดร้านแสดงนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นที่โชว์ที่การทำการแสดงนะครับ ผม ก็ เดี๋ยวนี้ก็เป็นผูกช้างนะครับ ช้างก็จะได้อยู่ตรงนี้กินหญ้านะครับ ช่วงกลางวันก็พาช้างมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ย รถหญ้าเรามาแล้วนะครับ ดู นี่นะ อันนี้จะเป็น สีดอนะครับ สีดอนะครับผม สีดอทองเพชรนะครับผมก็จะไม่มีขนายนะเป็นสีดอนะครับ นี่ โยกหัวเก่งมากดูดิ นี่นะ โอเคนะครับผม อันนี้จะเป็นร้านคำนะครับจะมีขนายด้วยนะนี่ มีขนาย ไม่มีเป็นร้านเอ้ยไม่มี ไม่มีครับผมโอ้ขอกินเหรอ เขาก็นิสัยดีนะไม่ใช่ว่าเขาจะอะไรมากมายแต่เราไม่ควรใกล้มากเท่าไหร่นี่ การให้ก็ให้งวงเขายืดสุดนะโอเคนะครับซีดอร้านคำนะครับผม ก็ขอกินเก่ง นี่ โอ้โหนะครับเดี๋ยวเราก็จะน้อยใจนะเสียงดังมากเลยนะครับเรามีกล้วยเราก็ อ่ะลูกเดียว อันนี้เป็นสีดอทองเพชรนะครับผม อันนี้จะเป็นสีดอสองพันนะ ช้างสีดอที่มีขนายนะครับนี่ สองพัน อ่ะเราไม่ใกล้ดีกว่าอ่ะควานไม่อยู่เราก็ต้องให้อย่างนี้ นะครับกินได้นะครับผมนี่ ไม่มีเสียงเชือกนี้ไม่มีเสียงนี่จะเป็น <coughs> เชือกนี้จะเป็นนะครับจะเป็น ทองไทย นะครับทองไทย นี่ทองไทยนะครับอ๋อทองไทยกินนะ นี่นะ งาสวยนะครับ นี่ งานี้ไขว้เลยนะอนาคตงาไขว้แน่นอนนะครับ ดูครับงาเขาโค้งเข้าหากันนะครับผม ก็ทองไทยเป็นช้างหนุ่มนะช้างเด็กอยู่นะครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวนะครับผมนี่ด้านในก็จะมี อ่าเอฟควานช้างเด็กๆนะ มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับผม นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับนู่นไงใครเอ่ยนะครับผม ใคร อยู่ตรงนี้ใครนะครับผม อ้าวสวัสดีจ้า ว่าไงลูกว่าไง หิวหรือยังคะ นี่รถหญ้าเข้ามาแล้วนะนี่หญ้าแม่แป้นเราเอง อันนี้จะเป็นหญ้าช่วงที่เขาแจกนี่คือเป็นหญ้ากลางคืนนะครับกลางวันนี่ไม่ค่อยจะมีนะ อันนี้เอาไว้กินกลางกลางคืนนะครับผมช่วงกลางวันเราก็ต้องตัด หญ้ามาให้เขากินนะ แป้นหิวหรือยังคะแป้นหิวยัง แป้นหิวแล้วเหรอ สบายดีหรือเปล่าลูกสบายดีไหม แป้นสบายดีเหรอ บอก เอฟ ซี หน่อยเป็นไงบ้างตรงนี้เป็นไงบ้าง แป้นสบายดีค่ะ แป้นหิวค่ะหิวยัง อ่าบอกพ่อเหรอว่าหิวแล้วลูก แต่แป้นเรามีโรงนะครับต้องบอกว่ามีโรงเขาอยู่ในโรงวันนี้คือแป้นเราไม่ดื่มน้ำเลยนะครับเข้าหน้าฝนหรือหน้าหนาวเนี่ยส่วนมากช้างเนี่ยไม่ค่อยจะดื่มน้ำกันนะครับผม เนื่องจากอากาศเย็นนะครับแล้วก็หญ้านี่จะอมไปด้วยน้ำนะครับผม หญ้าที่เขากินไปมันก็มีน้ำปนไปด้วยนะครับ ช้างก็เลยไม่ค่อยหิวน้ำกันเท่าไหร่นะครับช่วงหน้าฝนหรือ หน้าหนาวนะครับถ้าไม่มีแดดร้อนๆมากนะครับเขาจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับผม วันนี้พาไปกินน้ำไม่ดื่มเลยนะแป้น ฮะไม่หิวเหรอลูก แป้นไม่หิวเหรอ แป้นอยากกินหญ้าแล้วลูก อ๋อเดี๋ยวพ่อเอาหญ้าให้กินนะ โอเคนะครับผม แป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวเอาหญ้าให้กินนะรอแป๊บหนึ่งนะ แป้นหิวแล้วเหรอ หืม หิวแล้วเหรอลูก แป้นหิวแล้วค่ะ สวัสดีแม่ตีสวยๆลูกสวัสดีค่ะ ถอยสวัสดีค่ะถอยดิถอยดิถอย ขอบคุณค่ะหน่อยเร็ว แป้นหิวแล้วค่ะ ให้พ่อก่อนหน่อยเร็วก่อนหน่อยอืมถอยหน่อยค่ะถอยหน่อยถอยก่อน ถอยก่อนโอ้โหนี่แป๊บนึงแป๊บนึงพ่อแกะก่อน แกะเชือกก่อนลูกโอ้นะครับผม นี่นะครับผมแป้นๆเราสบายดีไหมลูกสบายดีไหม หืม พ่อก่อนหน่อยเร็วอ๋อนะครับผม กินกล้วยไหมคะกินกล้วยไหมลูก หืม กินกล้วยด้วยเหรอแป้นกินไหม อ่าบนหน่อยเร็วบนหน่อยครับบนหน่อย ป้อนหน่อยค่ะนี่อร่อยไหมคะชอบไหม หืม แป้นอร่อยไหมคะลูก แป้นอร่อยค่ะ อืมกล้วยมีหวีเดียวนะกินหมดเลยเนาะ นะแบ่งให้ออสไหมลูก แบ่งให้ออสกินไหม เอาสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี นะแล้วสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับแป้นสบายดีค่ะ บนหน่อยบนหน่อยอ้าปากบน นี่นะครับผมนี่ ไปหาหน้าเบนเบนก่อนเบนก่อนเบนก่อน เบนเออนี่ดิเบนดิเบนสวัสดีแม่ เอฟ ซี เลยสวัสดีค่ะกันแล้ว สวัสดีค่ะ ขายดีสวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะสวยลูกขอบคุณค่ะก่อน แป้นสบายดีเนาะ แป้นหิวแล้วคะวันเนี้ย วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะลูกนะ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะเข้าป่ากันนะครับวันนี้เราไม่ได้เข้าป่ากันนะครับหญ้าเรามีอยู่ นี่คืออะไร แป้นกินไหม กินไหมลูก กินหรือเปล่า แป้นกินเนาะ อันนี้เป็นน้ำอ้อยนะครับผมน้ำอ้อยนะครับผมโอ้ยวางลงกันวางหญ้าลงกัน โอ้หญ้าจะบาดหน้าบาดตากันแล้วเนี่ย นี่นะครับผมนะ เอาบนหน่อยครับบนหน่อย เอ้ยจ้า อ่าบนหน่อยบนหน่อยค่ะ นี่นะครับผม โอเค โอเค bye bye เอฟ ซี หน่อยแล้ว bye bye เอฟ ซี หน่อยค่ะ bye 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 หน่อยลูก แป้น bye bye หน่อยค่ะ bye bye เอฟ ซี หน่อยเร็วคนค่าก่อนสูงสูง บนสูงสวยหน่อยบน สวย บนหน่อยครับบนหน่อยขอบคุณค่าก่อน bye bye เอฟ ซี หน่อยลูก bye bye ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาออสดีกว่าเดี๋ยวเราจะเอาแป้นอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปหาออสขุนศึกนะอยู่ด้านบนนะครับผมโอเคนะไปกันเลยนะครับ อ๋อขอยาอีก แป้นไปแล้วนะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้าคนสวย โอเคนะครับนี่แป้นเราอยู่ตรงนี้นะเราก็จะเดินทางไปหาออสกับขุนศึกนะครับก็อยู่ด้านบนนะครับผมนี่นะ แป้นบ๊ายบายนะลูกนะบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยค่ะ ไปแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับ เราก็จะเดินทางไปหาอ๊อดนะครับผมกับแม่แป๊ะอ๊อดขุนศึกนะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนเราไป เช่าที่ก่อนนะครับ นี่จะเป็นเช่าที่เอากล้วยนะครับ มีกล้วยอยู่ เราจะเอากล้วยเนี่ยไปให้อ๊อดนะครับผม ขุนศึกนะครับ นี่นะ ขอบคุณนะครับ ไปกันเลยครับ นี่กล้วยเราได้แล้วนะครับผม ไปกันเลย โอเคนะครับ เราเดินทางกันไปต่อนะครับ อ้าวใครเอ่ย โอ้ดูหน่อย มี มีใครเมื่อกี้เล่นโซ่นะดู ดู ดู แม่ใครเอ่ย ใคร ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ ชื่อคุณสุขหรือเปล่า ฮะ คุณศึกเหรอ คุณศึกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีสวยลูกสวัสดีสวยสวัสดีครับสวย สวยสวยยังไง ขายังไงลูกสวัสดีสวยหน่อยลูก คุณศึกหิวไหม หิวยังลูก อาปากบนหน่อยอาปากบนหน่อยโอ้โห ดูอ่ะ กล้วยที่เราไปเอามาเมื่อกี้นะแบ่งให้ออสด้วยนะครับโอเคแล้วเราจะหาออสด้วยนะคุณศึกมานี่ก่อน เดี๋ยวเราโยนหญ้าให้เขาหน่อยนะครับผมอะไร ขุนหิวยังขุน อ่าคุณหิวแล้วเหรอ โอ้โหเจ้าขุนหิวแล้วนะครับผมโอเคหญ้าให้เขาหน่อยนะ อ่า นี่กินหญ้าไปก่อนนะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ปางเราด้านล่างจะเป็นโรงช้างที่เราเดินผ่านกันนะครับ นี่นะเดี๋ยวเราจะไปหาออสด้วยนะครับผม นี่ไงออสอยู่ข้างบนนู่น นู่นออสอยู่ข้างบนนู่นนะครับโอเคเอาหญ้าเขาไปด้วยนะ โอเคนะครับเราจะแบกหญ้าไปด้วยนะไม่ใช่อะไรมันหนักหญ้านะครับนี่ ถ่ายไปดูไปด้วยนะฮะ อ๋อเราก็อยู่ใต้ต้นไม้นะครับนี่นะครับก็ให้เขาอยู่ หลบแดดหลบฝนนะครับใต้ต้นไม้นะครับตรงนี้นะ ออสว่าไงลูก ออส ออสว่าไง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนลูก ครับยัง สวัสดีแม่ เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีครับก่อนสวยๆ โอเคนะครับผมนี่นะ ออสเรานะครับผมนี่นะครับ บนไหนลูก อ้าปากบน อะไรนะ นี่นะครับผมโอ้โหมีน้ำตาด้วย นี่อันนี้จะเป็นตาเขาฝุ่นนะไปลง <laughs> ถามว่าเจ็บตาไหมไม่ได้เจ็บตานะครับ อาจจะเป็นฟองฟอง อ่าตอนเช้าๆนะครับก็จะมีฟองแบบนี้นะฮะ คือออสเรา เมื่อก่อนนี่อาจจะเจ็บตานิดนึงนะครับแต่จะหายแล้วนะครับผมอาจจะมีฟองนะครับแต่ไม่ถึง กับเจ็บมากนะครับนี่นะ ดูดิ ก็ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่นะโอเคนะครับนี่แพอ๊อดของเรานะครับ ก็อยู่ใต้ต้นไม้นะครับผม ก็จะเป็น เราจะผูกอ๊อดอยู่ตรงนี้นะครับผมกินหญ้าตรงนี้เลยนะครับนอนตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นที่อยู่ของเขานะครับ นี่หลบแดดหลบฝนนะครับไม่แดดไม่ถึงนะครับ โอเคเราไปทักทายอ๊อดด้วยนะครับวันนี้ อ่าอ๊อดเอ้ย สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีแม่สินะลูกสวัสดีครับก่อนบน ครับยัง สวัสดีครับก่อนเร็วบน ลุง บนสวัสดีครับก่อน อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับยังงงบน ครับก่อนลูก สวัสดีครับเนี่ยเราก็อยู่กับไผ่ออสนะครับผม ออสจะเป็นช้างที่เราดูแลกันนานมากนะครับ ตัวใหญ่ที่สุดที่ปางเราเลยนะครับผมก็นี่นะเอาน้ำอ้อยให้เขาด้วยอ่ะ อ้ามนั่นตกละ ป้อนกันหน่อยนะครับป้อนน้ำอ้อยนะครับเป็นน้ำอ้อยที่แม่ เอฟ ซี ก็ฝากมาให้นะครับก็ยัง มีนิดหน่อยนะครับกระถุงสุดท้ายแล้วนะครับผมบนหน่อย เดี๋ยวก่อนเอาดิ มา เฮ้ยมึงกินหญ้าหน่อยหน่อย บน นั่น เฮ้ยมา มาเฮ้ยมาดิ อืม อืม อ่านะครับผมนี่แพะออฟของเรานะครับบนหน่อย นี่ หมดแล้วนะหมดแล้ว ไม่มีนะครับผมอ่าบนหน่อย นี่นะครับเพมากอดดิกอดดิฮะ สวัสดีครับผมกอดดิหมดแล้วเดี๋ยวลูกหมดละ ก่อนหน่อยเร็วกอดพ่อหน่อย เอานะครับผมสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับไพออสนะครับนี่ก็อยู่ด้วยกันนานนะครับผม ออสไม่ได้ไปไหนเลยนะครับตอนเช้าเราก็เดินออกกำลังกายกันแล้วก็พามาดื่มน้ำอาบน้ำก็ มาผูกไว้ตรงนี้นะครับเราก็ตัดหญ้าแถวๆนี้ให้เขากินนะครับผม หญ้าไม่เพียงพอนะเราต้องตัดนะทุกวันนี้นะครับแป้นเรานี่เราจะเข้าป่าบ้างนะครับแล้วก็ กินที่ป่าบ้างนะครับออสเรา ไม่ได้เข้าป่านานแล้วนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับผมเอาไปบายนะบนหน่อยสวัสดีครับก่อนเร็วบน สวัสดีครับยัง บน เอาครับก่อนลูก ครับก่อนบนสูง ครับยัง สวัสดีนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับผม